จะพามาอัปเดตดูผลการทดลองใช้ผงโมริเนาะกับผัก สลัดนะครับ คือ ผักชุดเนี้ย ของผมเลี้ยงอยู่ในถาดหลุมอ่ะสิบห้าวันแล้วก็ เอ่อเอามาลงแปลงปลูกวันที่สิบแปดนะครับ รวมตอนนี้ก็เอ่อ อยู่ในแปลงเนี่ยสามสิบสี่วันนะครับแล้วก็ต้นกล้าอีกสิบห้าวันอ่าประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นงานทดลองของผมแล้วก็ผมอยากจะรู้ว่าน้ำหนักมันเท่าไหร่เดี๋ยวจะพาไปชั่งดูนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มจากคอร์สก่อนแล้วกันนะต้นนี้ครับ จริงๆเสียดายผมไอ้ต้นใหญ่สุดนะผม มี เอฟ ซี มาผมก็เลย ตัดให้พี่เข้าไป <laughs> เออเดี๋ยวจะลองเป็นต้นนี้แล้วกันครับไซส์ก็ประมาณนี้ครับ นะ อ่าอันนี้เป็น green cos สายพันธุ์โทบี้ นะครับ ทีนี้ <coughs> เดี๋ยวจะลองชั่งดูตรงนี้นะฮะ ต้นนี้ต้นนี้อยู่ที่ สามจุด สี่ห้า เอ้ยไม่ใช่ ศูนย์จุดสามสี่ห้า ก็สามขีดเศษๆนะ อ่ะเดี๋ยวเอาต้นนี้ต้นที่ผมเพิ่งตัดมาเมื่อกี้เนาะ ปึ๊บ เอ้ยต้นนี้เบากว่า ต้นนี้เบากว่าต้นนี้อยู่ที่ศูนย์จุด เอ่อเท่าไหร่เนี่ยสามสามศูนย์นะครับ ศูนย์จุดสามสามศูนย์ นะแล้วก็มี กรีนโอ๊ก อุ้ย นี่ครับ ปึ๊บเห็นไหมฮะเห็นหรือเปล่า ถ่ายจากกล้องหน้าด้วย เอ่อ ศูนย์จุดสองหกห้า ครับ ประมาณนี้ครับคือ <coughs> หลังจากทดลองใช้ผงโมริในรอบนี้นะครับ คือ ผมว่ามีรุ่นพี่ เกษตรเราเนี่ยในบ้านเราเนี่ยสามารถทำได้มากกว่านี้นะ ไอตัวผงโมริเนี่ยไม่ใช่อาหารที่แบบ อันนี้จากประสบการณ์ทดลองแล้วผมก็คิดว่านะเป็นมุมมองส่วนตัวแล้วกันผงโมโมริเนี่ยเป็นเหมือน เอ่อตัวเสริมนะครับที่ช่วยให้แบบดินมันไม่เป็นกรด อ่าช่วยไปบำรุงรากบำรุงอะไรเฉยๆคือผมเคยทดลองใช้เขา เฉพาะเขาอย่างเดียวเนี่ยไม่ใช้น้ำหมักกากถั่วเหลืองเนี่ย คือ ไม่เห็นอะไรมากนะครับ อ่าผมก็เลยปรับ มาใช้คู่กับน้ำหมักกากถั่วเหลืองถึงได้ผลนะครับแล้วก็ จริงๆผมคิดว่ามันเหมาะกับ เอ่อมือใหม่ที่ยังปลูกผักได้ไม่งาม เพราะว่าสาเหตุหนึ่ง ที่เราแบบ ทำให้ผักเราไม่งามเนี่ยก็คือค่า พี เอช ในดินนั่นแหละครับ อ่า ประมาณนั้นแล้วก็ คือแนะนำว่าถ้าคุณจะใช้ผงโมริเนี่ยต้องใช้คู่กับ ประเภท คือมันไม่เป็นมันไม่ใช่ไนโตรเจนอ่ะมันไม่มีไนโตรเจนอ่ะคิดว่านะ เพราะว่าผมลองใช้เฉพาะเขาแล้ว ไม่เท่าไหร่นะจะดีจะดีก็ต่อเมื่อเราเอาไปใช้คู่กับ ประเภทน้ำหมักนะอย่างเช่นถ้าเร่งโตเนี่ยก็เอาไปใช้คู่กับน้ำหมักกากถั่วเหลืองน้ำหมักปลาแบบนี้ครับ เหมือนกับว่าโมริมันจะช่วยให้ พืชเราดูดซับสารอาหารจากพวกน้ำหมักได้มากขึ้น นะครับถ้าเกิดเป็นเร่งผลก็อาจจะใช้กับน้ำหมัก ผลไม้ นะครับ ถ้าเป็นผมนะผมจะใช้ประมาณนี้แต่ คือมันอยู่ในช่วงทดลองอ่ะผมก็คือคนหนึ่งเท่านั้นเองที่แบบเออแค่แค่ลองเออแล้วรู้สึกว่าเออมันมันใช้ได้นะมันดีกับ น่าจะเหมาะกับมือใหม่ที่เขาแบบ อืมยังปลูกไม่งามแบบนี้ครับก็ยังคิดว่าโมริมันยังเหมาะกับมือใหม่อยู่ นะครับ ทีนี้ <coughs> ไอ้น้ำหมักกากถั่วเหลืองเนี่ย ถามกันเข้ามาเยอะเลยเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้แล้วกันนะครับเป็นถัดจากนี้ไปหลังจากนี้ไปนะครับเดี๋ยวจะ ทำวิธี ทำน้ำหมักกากถั่วเหลืองให้นะครับ แล้วก็ คำถาม ใช้กับ ไฮโดรได้ไหมอะไรแบบเนี้ย คือผมยังไม่เคยทดลองครับอันเนี้ยเพื่อนอาจจะต้องไปทดลองเอง อืม ใช้กับ น้ำหมักจุลินทรีย์เอามาผสม อี เอ็ม แล้วลดเลยได้ไหมอันนี้ผมเคยลองแล้ว คือ ไม่ไม่เห็นอะไรอย่างที่บอกอ่ะอย่าลืมนะว่า อี เอ็ม มันมันเป็นแค่จุลินทรีย์มันไม่ใช่ธาตุอาหารคือผมว่าถ้าจะใช้โมริให้ได้ผลให้เห็นผลเนี่ยคุณจะต้องใช้คู่กับ น้ำหมักหรือปุ๋ยหมักที่มันมีธาตุอาหารนะอย่างเช่นถ้าคุณจะเร่งโตเนี่ยคุณก็ต้องใช้โมริไปร่วมกับ ปุ๋ยหมักหรือน้ำหมักที่มีไนโตรเจนถูกไหม ถ้าอยากจะ เร่งผลผลิต เร่งดอกเร่งผลอะไรแบบนี้อาจจะต้องใช้กับ น้ำหมัก ผลไม้หรือเปล่าที่มีโพแทสเซียมหรือเปล่าแบบนี้ครับ คือ จะบอกว่าผมเนี่ยก็เป็นแค่คนใช้คนทดลองเฉยๆเออผมยังทดลองไม่หมดนะครับเพราะฉะนั้นผมผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะเออ นั่นแหละครับก็เดี๋ยวติดไว้คลิปหน้าส่วนน้ำหมักเอ่อน้ำหมักอะไรนะกากถั่วเหลืองที่ผมใช้เนาะ นั่นแหละ นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าประมาณนี้คลิปนี้นะครับโอเคบ๊ายบายเริ่มจะพูดไม่รู้เรื่องอีกแล้ว <laughs> สวัสดีครับ